ไม้สักอย่างเดียวไม้อื่นไม่ทำครับเป็นงานทั่วไปเป็นงานสั่งทำงานเกรดงานพรีเมียมก็มีแล้วก็งานทั่วไปมีงานสั่งของลูกค้า
ไม้สักทองนะครับ ทุกอันมีเจ้าของหมดแล้วว่างั้น
มีเจ้าของเรียบร้อย
นะครับ
ไซส์พิเศษเป็นงานสั่ง ไม้สูงไม้ทอด
อันนี้เป็นโรงเลื่อย ถ้าเป็นไม้ที่แปรรูปแล้วอย่างอันนู้นเอาไปทำบ้าน
อย่างนี้ เอาไว้สร้างบ้าน
นี้
อันนี้แห้งธรรมชาติไม่ได้อบถ้าอบแล้วเสียเนื้อไม้
อ๋อนี่เป็นลายสวยเนาะ
ครับอันนี้คือไม้สักทองลาย คือมันจะขึ้นพื้นที่ภูเขา ลักษณะมันจะเป็นลายอย่างเงี้ย
อ๋อ
สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับ Toi YK แล้วนะคะ และคลิปนี้ค่ะ วันนี้จะพามาดูธุรกิจ ของทางบ้านพี่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจอะไรคะ
ค้าไม้ครับอันนี้ของพี่ชาย
ร้านค้าไม้ ตามมาค่ะ อันนี้ชื่อร้านอะไร
รุ่งสยามค้าไม้อันนี้เป็นโรงแปรรูป ที่สอง
นู่น ยืนอยู่นู่น
เล่นคนเดียวเนี่ยนะห้ามอันนี้ไข่ สามองค์
เจ้าของจะอินดี้อินดี้ด้วย
นี่ครับ
เป็นของเขาได้องค์นะ
นี่คือหน้าตาของเจ้าของครับเจ้าของร้านส่องพระอยู่
ห้องก็ไกลนะตอกก็ไกลก็กรรมการ
<laughs> อันนี้พี่แจ็คนะครับก็อันนี้ธุรกิจไม้ดูนี่ ก็จะเป็นพวกไม้สักไม้แปรรูปทั้งหลาย
สองก้อแหละ
อันนี้เป็นโรงเลื่อยโรงแปรรูปนะครับ
กรรมการ
อันนี้อยู่กับเจ้าของนะคะ อันนี้พี
พี่แจ็ค่
แจ็คนะคะเป็นเจ้าของนะคะ
พี่ชายผมเอง เย่ ตอนนี้ที่นี่มีไม้อะไรบ้างครับพี่แจ็ค
มีไม้สักอย่างเดียวไม้อื่นไม่ทำ
ไม้สักทองนะครับ
ครับ เป็นงานทั่วไปเป็นงานสั่งทำงานเกรดงานพรีเมียมก็มีแล้วก็งานทั่วไปมี
อ๋ออันนี้ก็คือต้องสั่งทำ
ครับสั่งทำอย่างเดียวส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ทำไปทั่วไปก็คือจะเป็นงานสั่ง จะเป็นงานสั่งของลูกค้า
ทุกอันมีเจ้าของหมดแล้วว่างั้น
มีเจ้าของเรียบร้อย
นะครับ
แล้วราคาไม่แพง นะครับแต่เป็นไม้สักเน้นว่าเป็นไม้สักทอง
นี่มีแบบเป็นที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะดูนะทุกคนอันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งมั้ง
อันนี้เป็นข
อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งมั้ง
องออเดอร์สั่ง ทำตามออเดอร์
พี่แจ็คเขาถามมาว่าข้อดีของไม้สักทองคืออะไร
ไม้สักทนครับทนมากทนฟ้าทนฝน
ทน ปลวกไม่กินด้วย
ตากแดดไม่เป็นไรปวกไม่กินไม่บิดไม่งอ แต่ว่าไม้ต้องมีอายุนิดนึง
ไม้ดิบไม่ได้
ถ้าเป็นไม้อ่อนก็ อีกสภาพหนึ่งแต่นี่เป็นไม้เกรดกลางขึ้นไปอายุ20 ปีขึ้นถึง 30-40 ปี
อันนี้ก็คือไปรับไม้มาอีกต่างหากใช่ไหมแล้วค่อยเอามาแปลงตัดเอง
อันนี้ตัดเอง ตัดเองตัดเอง
โอ้ไปตัดเองเขามีประมูลสวนเนาะของป่าไม้เนาะ
ครับ ตัดเอง อันนี้เป็นงานสั่งงานประตู อันนี้ handmade
ชุดโต๊ะ
ครับ
นี่อ๋อนี่
อันนี้
โอ้ บานยังใหญ่
อันนี้ไซส์พิเศษเป็นงานสั่ง2 เมตร 30 คูณ 1 เมตร
อืม
อืม ส่งทั่วไทยไหมพี่แจ็ค
ทั่วประเทศไทยใบอนุญาตกรมป่าไม้สามารถไปได้ทั่วประเทศไทย
อ๋อนี่ทำเป็นตู้
แต่มีค่าขนส่งคิดตามระยะทาง
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อันนี้ built-in ด้วยใช่ไหม
built-in ด้วยทำบ้านไปหลังก็ทำ
อ๋อ ว่าเตาผิงไฟ
ไม้สักนี่อยากบอกทุกคนนะครับว่าไม้สักนี่เป็นไม้ที่ใช้ได้แทบทุกส่วนเลย
ครับ
ขี้เลื่อยอันนี้ก็มีคนมารับซื้อนะบอกไว้ก่อนนะ
เรื่อยครับ
นี่นะ
คือทุกอย่างมีมูลค่า
ขี้เลื่อยเนี่ย ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยก็เขาจะเอาไปทำพวกไม้อัดไม้ article
ไม้พวกนี้เป็นไม้ทนสภาพอากาศบ้านเราทนฟ้าทนฝนตากแดดไม่เป็นไรฝนตกใส่ไม่เป็นไร
อืม อืม อืม
อืม
แล้วปลวกไม่กิน
อืม
ปลวกไม่รับประทาน อันนี้คือฝั่งแปรรูปนะแต่ว่าไอ้ฝั่งไม้ต้นจะอยู่อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน
อันนี้ฝั่งเฟอร์นิเจอร์อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งแปรรูป
เดี๋ยวเราไปดูกันที่นู่นกัน
สองฝั่ง
ฝั่งนี้นะครับอันนี้จะเป็นไม้ที่ไปตัดมานี่
ไม้ท่อนไม้สูงไม้ท่อน
อันนี้เป็นโรงเลื่อย
รอการแปรรูป
อันนี้เตรียมแปรรูปนะครับ
ตัดเป็นท่อนตามขนาด
แล้วไม้พวกนี้เขาเอาเข้าไปทำอะไรกันครับ
เอาไปสร้างบ้าน
อันนี้นะ
เอาไปสร้างบ้าน
อันนี้เขาไปทำอะไรเนี่ย
อันนี้ไปทำเป็นเศษไม้ไม่ใช่เป็นเศษไม้เอาไปทำโรงชิปไฟฟ้า
เฟอร์นิเจอร์ อ๋อทำโรงไฟฟ้า
เอาไปบดเอาไปชิป
อ๋อ ถ้าเป็นไม้ที่แปรรูปแล้วอย่างอันนู้นเอาไปทำบ้าน
อย่างนี้ เอาไว้สร้างบ้าน ทำวงกบ ทำประตู ทำบ้านทำฝาทำพื้น ทำได้หลายอย่าง
นะครับ ใครอยากได้ไม้นะติดต่อได้ที่นี่
บิวอิน
ไม้ที่แพงที่สุดที่เป็นต้นเมืองแพร่เนี่ยเขาวัดยังไง ที่เป็นคนโอบอะไรเงี้ย
วัดหน้า
ยังไง
เวลาผ่าแปรรูปให้วัดความโตของหน้า
อ่า
ถ้าหน้าใหญ่ขึ้นไปเลย8 นิ้วขึ้นไปก็คือเริ่มจะแพงขึ้น
อ๋อ
และความหนา ยกตัวอย่างอย่างนี้ตัวละ240 บาท
ท่อนหนึ่งเหรอ
ท่อนหนึ่ง240
ท่อนเดียวเนี่ย
240
หนา2 นิ้ว
อืม
หน้า4 นิ้ว นี่เป็นเศษอันนี้ผลผลิต
แล้วถ้าเป็นต้นเงี้ย
อันนี้ต้องผ่าแปรรูป
เป็นต้น อ๋ออันนี้คือไม้รอแปรรูป
ไม้แปรรูปไม้โครงสร้างไม้หลายอย่าง
อันนี้รอขายขี้เลื่อยนี่รอขายนะครับเนี่ย อันนี้เป็นขี้เลื่อยที่มีเจ้าของหมดแล้วนะ
นี่เลยมีเจ้าของ ไม้พวกนี้ยังไม่มีเจ้าของ อันนี้เป็นลูกบันได เป็นไม้ลอด
อ๋อ
ไม้แปรไม้ลอด เอาไว้ทำโครงสร้างของบ้าน
อืม อันนี้
อันนี้แห้งธรรมชาติไม่ได้อบถ้าอบแล้วเสียเนื้อไม้
อ๋อนี่เป็นลายสวยเนาะ
ครับไม้มันก็มีตำหนินิดหน่อย บางครั้งคือมันเป็นต้นของมันมันเป็นธรรมชาติไม่ใช่เอาปูนมาหล่อเอามาเท
อ๋อ
มันก็มีลายของไม้ของมันมีตา มั่ง ลักษณะสีของไม้จะเป็นสีเหลืองทองทอง
อืม
อันนี้คือไม้สักทอง
โดนแลกเกอร์แล้วอย่างสวยบอกเลย
ยัง นี่ครับเป็นไม้ธรรมชาติทั่วไป
อืม
อันนี้ใส่แล้วรอทำฝ้า
อ๋ออันนี้ไม้ที่เขาใช้ตีฝ้า
อันนี้ใส่เรียบร้อย
โอ้
อันนี้ยังไม่ได้ใส ตรงนี้ยังไม่ได้ใส
ถ้าใส่แล้วมันจะเรียบๆนะทุกคน
ใส่แล้วมันจะเป็น คล้ายๆกึ่งสำเร็จรูปเอาไปทำบ้านได้เลย
อืม ก็คือไม้อันนี้เดี๋ยวเหยียบไปนะ อันนี้นะก็คือมันจะเรียบแค่เอาไปแล้วก็ไปทาแลกเกอร์ทำความสะอาดทาแลกเกอร์ขัดหน่อยทาแลกเกอร์ก็เรียบร้อยละ
ครับ ครับ
นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ขัดก็คือเพิ่งตัดมาเลย
ทาเพิ่งทา ยังไม่ได้ทำการใส
นี่อันนี้นี่ใบอนุญาตให้ดูนี่ใบอนุญาต
เขต
ใบอนุญาต
หายไปละ หายไปละ หลายประเภท มีหลากหลาย
นี่
แล้วแต่ออเดอร์เข้ามา
นี่
ออเดอร์ก็คือมีเรื่อย
มาเรื่อยๆ
อืม
ไอ้ฝั่งหนึ่ง ฝั่งโน้น
อ่า
ฝั่งโน้นเป็นใสเรียบร้อย
โอ้ เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนพี่แจ็คไม่คิดจะทำธุรกิจนี้เลย <laughs> เมื่อก่อนพี่แจ็คอะเขาอยากเป็นช่างตัดผมเลย นี่
อันนี้เป็นพื้นยังไม่ได้ใส
อ๋ออันนี้พื้นบ้านนะครับอันนี้เป็นพื้นบ้าน
ครับ อันนี้คือไม้สักทองลาย
นี่
คือมันจะขึ้นพื้นที่ภูเขา ลักษณะมันจะเป็นลายอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้เป็นไม้พื้นบ้านที่เขาไปปูพื้นบ้านอ่ะ
ครับ อันนี้ใสเสร็จ
เสร็จแล้วอ๋อบางๆ
อันนี้ไม่ได้ขายกรงหนูไม่ได้ขาย กรงดักหนู
อันนี้ แค่โชว์เฉยๆนะเอาไว้ดักหนูอันนี้ไม้ที่ใส่แล้วนี่
อันนี้ทำร่องอันนี้ร่องบัว ตรงนี้ร่องวี
อ๋อนี่ไงมันจะเป็นร่องแบบนี้นี่
ครับ วิธีประกอบเวลาเราไปตีฝ้า
อ่า
มันจะมีรังลิ้นอยู่
อ่า
นะครับ
ประกอบ
มันจะมีรังลิ้น
แล้วก็ประกอบกัน
นี่มันจะพอดีกันเบ๊ะเลยเนี่ยมันจะเป็นร่องวีนิดนึง
อ๋อ
ทำฝ้าได้ราคาไม่แพงราคาถูกมากที่แพร่
อ่า คือถ้าใครมาเที่ยวแพร่เนี่ยจะเห็นว่าคนแถวเนี้ยจะใช้ไม้ปลูกบ้านกันเยอะมาก
เพราะว่ามันเป็นแหล่งกำเนิดที่แพร่
ใช่ ดูเลย
ๆต้นกำเนิดไม้สักก็คือที่แพร่
ที่แพร่เนี่ยดังสุด
แพร่ แรก อันนี้คือหน้า6 นิ้ว อันนี้ร่องบัว เวลาทำฝ้าทำฝา
มันจะประกอบกันอย่างนี้นะ
มันจะสนิทกันเลย
นี่มันจะประกอบกันอย่างนี้นี่
เนี่ย
อย่างนี้
อืม
อันนี้มันยังมีรังลิ้นอยู่ประกอบอย่างนี้
อ่า
อันนี้แหละครับสั่งได้ เยอะ
มาช่วยอุดหนุนหน่อยนะ มาช่วยอุดหนุนหน่อยส่วนนี้ไม้อะไร
อันนี้แปร
แปร
แปรกระทง ทำได้หลายอย่าง
เผื่อมีคนสนใจตรงนู้นไม้เป็นต้นขายไหม
ขาย
เป็นต้นก็ขาย
หมด
แบบสำเร็จรูปก็ขาย
ขายทุกอย่าง
คือ ไม้เป็นต้นคนจะเห็นว่าถ้าใครมาเที่ยวแพร่เขาจะวัดฐานะกันด้วยเนี่ยแหละเสา จริงๆบ้านใครหน้าเสาใหญ่เนี่ยก็คือมีอันจะกินนะ นี่ทุกคนดูนี่ นี่ คืออันเนี้ยถ้าไม้ อันเนี้ย เห็นป่ะมันใหญ่มากเทียบกับมือผม เนี่ย เทียบกับมือผมใหญ่มาก
ค่ะก็หลังจากที่พาทุกคนนะคะพาทัวร์เนาะโรงไม้ทั้งสองโรงนะคะทั้งโรงที่เป็นฝั่งเรียกอะไรอะ
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ตรงนี้นะคะ
นี่
ก็คือตรงนี้เดี๋ยวให้พี่แจ็คนะคะฝากร้านนิดนึงค่ะ
นะครับ
เบอร์โทร
รุ่งสยามค้าไม้ครับอยู่ที่จังหวัดแพร่นะครับเบอร์โทร 0869223434
มีเพจไหมคะ
เพจคือรุ่งสยามค้าไม้ถ้าลูกค้าทาง YouTube ติดต่อมาจะมีส่วนลดพิเศษให้
นี
นี่่
นะครับเนาะ
อย่าบอกว่าสปอนเซอร์รายแรกของเรา <laughs> นี่คือสปอนเซอร์รายแรกของเรา
มีส่วนลดพิเศษให้ครับผม
นะครับใครที่อยากได้ไม้ก็
แต่ไม้สักนี่คือไม้ถูกกฎหมายมีใบอนุญาตขนทั่วประเทศไทย
ติดต่อเข้ามา
นะครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ค่าขนส่ง
ใครจะซื้อเยอะๆก็ได้ยินดี
ครับ สำหรับผู้ที่จะสร้างบ้านหรือว่าทำรีสอร์ท หรือว่าทำกิจการเกี่ยวกับไม้ ติดต่อมาโดยตรงได้เลยครับเบอร์
นะคะ
ครับ
ที่ให้เบกกี้ไปคือ 0869223434 ติดต่อตรงมาเลย
<laughs> นะคะก็
ส่งออกได้ไหมส่งออกได้ไหม
ครับ ส่งออกนี่ช่วงนี้โควิดครับส่งออก3 ปีก่อนแล้วตอนนี้ยังลูกค้าที่ส่งออกยังไม่มาเลย 3 ปีแล้วน่าจะติดโควิดกัน
นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะแล้วก็
เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้
ครับ
เพจนะคะเพจของทางรุ่งสยามค้าไม้นะคะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยมีส่วนลดมีโปรโมชั่นให้นะคะ
ครับ ครับผม
บอกว่ามาจาก YouTube ช่อง YouTube TOIYK นะคะบอกไปเลยรับส่วนลดไปเลยนะ
นี่
โอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะใครที่ต้องการไม้จะทำบ้านนะคะเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรต่างๆนะคะก็ไม้สักแท้ๆเลยจากจังหวัดแพร่นะ
โอเค
ครับ
คะโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่แจ็คมากๆเลยนะคะที่
ครับ
พาทัวร์เนาะ <laughs> สำหรับท้ายนี้นะคะก็ฝากทุกท่านนะคะกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะและคลิปครั้งหน้านะคะเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือจะนำเสนออะไรนะคะก็กดติดตามไว้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับผม